สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดู การกำจัด เรียกว่าม่านบาหลี หรือบางที่เรียกว่าม่านพระอินทร์ซึ่งกำจัดยากมากนะครับ ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดพ่นธรรมดาจะไม่ตาย วิธีนี้ผมใช้ได้ผลนะครับ โดยการใช้น้ำหมักเข้มข้นไม่ต้องผสมน้ำนะครับ น้ำหมักที่ผมผสมก็เกือบเต็มภาชนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ลดเหลือนิดเดียว แสดงว่าระบบดูดซึมเขาบางต้นเขาดูดซึมไม่ดี ส่วนใหญ่ต้นเขาจะตายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ต้นจะตายมีบางส่วนที่ว่า เขายังมีชีวิตแบบ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ คือผมเท่าที่ผมสังเกตดูแล้วก็ ส่วนที่โดนน้ำยาเขาจะตาย ส่วนที่ไม่ดูดขึ้น แสดงว่าระบบการดูดซึมได้มีปัญหา วิธีแก้นะครับ ตัดส่วนนี้ออกเลย ตัดไอ้ส่วนที่รากแห้งและต้นแห้งออก แล้วให้เหลือต้นสดๆนี้จุ่มน้ำยาไปใหม่นะครับ คราวนี้ระบบดูดซึมเขาจะดูดน้ำยา ขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้น แล้วก็เขาจะเริ่มตายไปในที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ก็ต้นโตๆนี่ก็ตายหมดแล้ว ครับ แห้งตาย ต้นวัชพืชชนิดนี้ ถ้าปล่อยให้เขาปีน ไม้ยืนต้น ที่เราปลูก จะสามารถทำให้ไม้ยืนต้น แห้งตายได้นะครับ อย่างเช่นต้นนี้ อย่างต้นนี้เห็นไหมครับเขาแห้งตายแล้ว แต่ว่า ไอ้เถาวัลย์ม่านบาหลีนี้ ตายเกือบหมดแล้วนะครับ ตายเกือบหมดแล้วยังเหลือแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น อย่างที่ผมกล่าวข้างต้น ส่วนนี้มันไม่ตายแสดงว่าระบบดูดซึมนี้เขามีปัญหาดูดซึมไม่ดี เราจะต้องตัดใหม่ แล้วจุ่มไปอยู่ไปแช่ในน้ำยาที่เราเตรียมไว้ไม่ใช่น้ำยานะครับ น้ำหมัก หรือจะเป็นยา ฆ่าหญ้าก็ได้เป็นชนิดดูดซึมนะครับ ไอ้ที่ต้นนี้เขาไม่ตายเพราะว่าสาเหตุคือระบบดูดที่มีปัญหา นะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนที่จม อยู่ในน้ำหมักนั้นเขาแห้งตายหมดแล้ว แห้งตายหมดแล้วนะครับ วิธีแก้ก็ต้องตัดส่วนนี้ออก ให้เหลือส่วนที่เขียวๆเพราะส่วนที่เขียวจะเป็นส่วนที่ว่าดูดน้ำยาได้ดีที่สุด ดูดน้ำยาได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ควรจะหาน้ำหมักมาเพิ่มเติม เพื่อว่า จะให้เขาดูด ได้เต็มที่ แต่ถ้าน้ำยาเขาหมด หรือน้ำหมักที่เราผสมไม่ได้หมดไปแสดงว่าระบบดูดซึมก็ดีมากต้องหาน้ำยาหรือหาน้ำหมักเข้มข้นมาใส่เพิ่มนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้น ให้เขาดูดไปทำลายตัวเขาเอง ได้ผลครับเพื่อนๆได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีมากเลยอยากแนะนำเพื่อนๆว่าใช้ระบบประหยัดใช้ระบบธรรมชาตินี่แหละ ไม่ต้องไปใช้สารเคมีหรือยาฆ่าหญ้าซึ่งว่าต้นทุนก็สูงใช้ระบบนี้ถูกและก็ได้ผลดีนะครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยใช้เวลาประมาณสักเต็มที่10 วันนี่ก็แห้งตายหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ